สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียร์วันที่
10
10 มกราคม 67 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตะเว้นตกดินแล้วค่ำมืดแล้วเนาะค่ะ
โพเพแล้วครับผม
ค่ะท่านผู้ชมหลังบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้บ่มีน้ำหอม <laughs> บ่มีน้ำหอมค่ะ
ผมมีหลายมือแล้วดีอยู่
เนาะ
ครับ
ค่ะน้ำหอมน้ำเชียพูนอยู่ข้างหูห่วยพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ฟาร์ม
ฟาร์มหมูค่ะ <laughs> ค่ะ เอาคลิปนี้ก็เลื่อนพี่น้อง FC มาหลายมือแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าน้ำเชียปล่อยตัวเลขก็มาเชียปล่อยตัวเลขของอาจารย์ประจำช่องอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ ที่จริงน้ำเชียก็ได้มาหลายมือแล้ว เลขเจมาจากเมืองอุบลค่ะ เจเพิ่นกับผู้งามผู้งามค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณแม่เพิ่นเด้อค่ะเทิงแม่เทิงเจค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะ วันหวยออกก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะวันหวยออก เดี๋ยวน้ำเชียสิให้พี่น้องเบิ่งวันหวยออกเนาะ
ครับ
ค่ะ บางเที่ยก็ได้มาก่อนมื้อหนึงค่ะว่างหันนี่แตก8998กับ44เลยเนาะเถาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเก่ามาเชียสิขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะ ที่แม่เพิ่นส่งมาให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นจะไปเบิ่งตัวเลขสามตัวของเจเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นว่าถืกทุกงวดเด้ค่ะถืกทุกงวด แต่ว่าถามว่ามีหลุดบ่ก็มีอยู่
ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเดินดีก็หลุด
แม่นครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางให้ค่ะแต่ว่าเลขหม่องใดก็บ่มีว่าเข้าตลอดดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่งครับผม
ค่ะ แล้วก็บ่มีที่ว่าแนวใดมาการันตี
ครับ
ค่ะ ถ้ารู้ปานนั้นนี่ก็ FC กับน้ำเชียนี่โอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็จะรวยเนาะบ่อึดอยากบ่อึดกินค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจากเดาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดาค่ะท่านผู้ชม
เดาตามสูตรตามสถิติครับผม
ค่ะ
ครับ
เดาตามสูตร สูตรเดาแม่นกับแม่นเนาะค่ะ
ครับ
คือว่าแบบอาศัยดวงกับอาศัย วาสนา
แม่น
เฮามาตรงจุดนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
เพราะว่า FC เพิ่นสอบถามเอาหยังมาการันตีเนาะ
ครับ
ไม่มีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อยค่ะท่านผู้ชม เมื่อยทั้งสองเลยค่ะ หันใจบ่อิ่มเป็นหืดหาดหืดหาดค่ะ
นอนบ่หลับครับ
ค่ะ เก่ามาเชียร์แห่งนอนบ่หลับแห่ง
เทิง
โอ้ย
เทิงไอเทิงเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเมื่อคืนนี่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไข้แน่เนาะเราไปฉีดยามาขอบพระคุณ
ไข้แน่แล้วครับ
FC เด้อค่ะ ที่เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นโทรนำค่ะ
ครับ บอกสูตรยาสูตรหยังเนาะครับผมขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ เด้อพ่อกับแม่ FC ค่ะเพิ่นโทรมาค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คันคักเนาะ
แม่นครับเอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับพี่น้อง
เอาค่ะท่านผู้ชม คืนนี้พอบินเดียวเพิ่นจะไปนั่งเอาเด้อค่ะ
แม่นครับ
โอ้แน่นอนเนาะ
ครับ
มื้อแลงเพิ่นสิไปแล้วค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้คันบ่มีอิหยังผิดพลาด
เจอกัน
เจอกันค่ะจังใดก็ขอให้พ่อเดินทางกับทีมงานไปปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ทั้งไปและกลับนำโชคลาภมาฝากนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กับแฟนคลับทางช่องค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมเลขนั่งเอาได้อครับผมมันเป็นนั่งเอา
โอ้น่าติดตามเนาะ
ครับ
หน่อยความ
98
ค่ะ คืนนี้ล่ะพอเพิ่นไปค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเลขเจ๊ใหญ่เมืองอุบลค่ะเดี๋ยว
ครับ
ก็มาเชียร์เพิ่นจะขึ้นนั่นที่ว่าได้ ใกล้หวยออกก็มี
แม่นเพิ่น
ค่ะ
เอามาให้เสียดายเนาะ
แม่น
เขาตั้งบนตั้งล่างนะครับผม
ค่ะเพิ่นถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถูกเพิ่นติดต่อนำเชียร์เพิ่นติดต่อบ่ได้ บัดนี้ บางเที่ย ก็อัดคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้ติดต่อกันแล้วค่ะ เพิ่นให้วิ่ง9บนวิ่ง9บนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้795ค่ะ795 159 695
ครับ
เป็น5995เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าพี่น้องอยากตัดอยู่นี่19ก็ได้ดินี่
ครับผม
19 15ก็ได้จังซี่
ครับ
75 69คันสิตัดไปก็หลายเลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
ติดเก่าครับพี่น้อง
แม่น นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม69นี่ก็งามอยู่เด้69
695ก็งามเนาะ6หลักร้อย9หลัก10 5หลักหน่วย
ค่ะ หลายอยู่ดิค่ะท่านผู้ชม3ตัวนี่ เห็นหลายที่อยู่เนาะ
ครับแม่น
ค่ะเลขมันก็ส้นกันดีแล้วพี่น้องสิได้เฮพร้อมกัน
ครับ
ค่ะรวยพร้อมกันเนาะ
แม่นม่วน
ค่ะแต่ว่ายากที่สุดเด้อค่ะที่สิรวยพร้อมกัน
<laughs>
<laughs> ค่ะ ยากมากค่ะ รวยพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะน้ำเชี่ยวเว้าถูกบ่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เรียกผู้รวยอีกเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะ เรียกคนรวยอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะที่สิมาฮอดวางเฮาเนาะค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับผมลองเบิ่ง
ค่ะ
ครับเจใหญ่เดี๋ยวใกล้ๆมือครับเพิ่นสิมีที่เด็ดจังใดมากอะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมเจ๊ใหญ่เมืองอุบล
ค่ะ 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 มื้ออื่นอย่าลืมเด้อพี่น้องคันพอเพิ่นบ่มีหยังผิดพลาดนี่ค่ะ
ครับ ครับผม เลขนั่งเอา
นี่ค่ะ เลขนางเอาพอบินเดียวค่ะ
ครับ
เลขบ่หลายคู่
ตามต่อครับพี่น้องเนาะวันที่11ครับ
ค่ะ เลขเจเพิ่นก็ส่งให้น้ำเชี่ยงวดว่าหันเป็นงวดแรกเขาอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม
นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอามื้อนี้ก็บรรยากาศถือว่าดีครับพี่น้องเนาะบ่ฮ้อนปานใดครับผมบ่หนาวลมเย็นสบายครับสำหรับตัวเลขของอีกได้หลายเซียนครับผมก็ถือว่า ตามให้พี่น้อง FC ก็เกือบหมดแล้วครับพี่น้องเนาะอาจจะเข้ามาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับผมบาดนี้ครับ ที่เหลืออยู่ก็จะมีพ่อร้องครับผม9มาเชียร์โทรไปก็ติดต่อพอยังท่านใดอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ พ่อร้องครับพี่น้องเนาะครับเลขตั้งหลักของเพิ่นครับผมจังใดกะมาตามกันต่อครับพี่น้องสู่กันต่อครับแล้วก็เลขของแม่บางบัวทองครับพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวตามให้พี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งครับผมครับเอาคลิปนี้กะพิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผมเลขเจ๊ใหญ่เมืองอุบลครับผมครับแนวทางตัวเลขสายบนอย่างเดียวครับผมวิ่งบน 9 ครับ ครับวิ่งบน 9 ครับ จับคู่ให้ครับถือว่าเน้นๆครับพี่น้องเนาะครับผมบ่ว่าจะเป็น795 หรือว่า 159 หรือว่า 695 ครับผมครับ 2 ตัว 9559 ครับผมนี่แหละครับเอาถ่ายคลิปนี้9มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับจึงได้กะขอให้ได้โชคได้ลาภก่อนใหญ่ไปนำกันตอนรับปีใหม่ครับพี่น้องเนาะ17 มกราคม 67สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขพอบินเดียวครับผมหรือว่าอีกได้หลายเซียนครับผมแม่ดอกไม้จังซี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็หลังวันพระครับผมหลังวันพระใหญ่ครับผมมาตามกันต่อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ